กันแบบนี้นะ
สวัสดีครับ ก็ถึงเวลาอาหารค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับ
พยายามที่จะอำนวยความสะดวกท่านอยู่แล้ว
นี่ข้างหลังเดี๋ยวจะให้ดูเมนูใกล้ๆแต่ละเมนูนะครับ
การสร้างธุรกิจแบบข้ามชาติข้ามชาติก็คือ
ว่าน่ากินขนาดไหนนะครับโอเคมาดูกันเลยครับ
คือถ้าเราทำธุรกิจที่ต่าง
ตอนนี้หิวมากกินช้างได้เป็นตัวแล้ว
เข้าประเทศ
วันนี้เมื่อกลางวันกินข้าวไป
ทำไมท่านจะช่วยเราในประเทศไม่งั้นในประเทศก็ล้มซุบไปหมดแล้วนะ
วันนี้กินไปแค่สองจาน <laughs> ปกติกินสามบางทีสองสามกล่องอะไรเงี้ย
ก็สู้ต้นทุนกันไม่ไหวเลยท่านแบ่งมาให้ผมหน่อยนะครับขอเลยนะครับ
แต่วันนี้กินไปแค่สองกล่อง โอเคครับเดี๋ยวมาดูเมนูใกล้ๆว่าน่ากินขนาดไหน
เพราะฉะนั้นเราคาดว่าในงานนี้เราน่าจะมีการนะ
นี่นะครับ วันนี้เมนูอาหารนะครับ
ในในงานสินค้าอาหารสองพันห้าร้อยสิบแปดเนี่ยที่ผมเรียกเนี่ยคือคือไทเฟกนะ
ข้าวผัดปูนะครับ
ที่ที่เมืองทองนะครับรีบไปนะ
เมี่ยงคะน้านะครับ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกรมพาณิชย์นะครับจัดงานร่วมภาคเอกชน
ข้าวผัดกะเพราปลาสลิดนะครับ
แล้วก็หอการค้าไทยนะครับจัดเป็นครั้งที่สิบเอ็ด
ต้มยำกุ้งนะครับ แกงส้มผักรวมนะครับ
นะเป็นการสินค้าที่ต่อเนื่องกับอาหารจากผู้ประกอบการในประเทศต่างประเทศ
หิวมากตอนนี้
ไม่ได้รับการดูแล
กินเมี่ยงมันมาก
นะครับสามปีที่แล้วนั้นงบประมาณทางด้าน
ใช้มือเลยใช้ช้อนแบบว่า
การซ่อมแซมถนนหรือการ
ไม่ทันใจ
ขยายถนนนั้นน้อยมากนะครับน้อยมากเพราะฉะนั้นได้
เผ็ดสะใจมากใส่พริกเยอะ ใส่มะนาวแบบรสจัด
ในรัฐบาลชุดนี้ก็ได้เติมงบประมาณให้กับกรมทางหลวงทางหลวงชนบทในงบประมาณประจำปีรวมทั้งในงบกระตุ้นเศรษฐกิจสี่หมื่นล้านนะครับเพราะฉะนั้นอยากกราบเรียนว่า
ปกติแม่ชอบทำให้กินเป็นเมี่ยงนะครับ เป็นเมี่ยงคำ แต่อันนี้เป็นเมี่ยงคะน้านะครับ ใส่พริกเยอะ
ในส่วนของทางหลวงนะครับ
เผ็ดจับตูดนะ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้นเนี่ยก็จะมีการก่อสร้างอยู่จำนวนทั้งหมด
คำใหญ่มากเลย
นะครับ หนึ่งพัน กิโลเมตร ปี ห้าเก้า ก็จะต่อไปอีก หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับ
อืม
ซึ่งในส่วนที่จะเติมให้นี้ถือว่าเป็นการเติม จากที่ในอดีตที่ผ่านมานั้นปีหนึ่งได้ประมาณ ห้าร้อยกิโลเมตรเพราะฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้ก็ได้เติมเข้าไปอีก
อืม
ห้าร้อย ก็เรียกว่าเป็นเท่าตัวนะครับทั้งของกรมทางหลวงนะครับแล้วก็ของกรมทางหลวงชนบทกรมทางหลวงชนบทนั้นในส่วนของที่เป็นเส้นทางที่ก่อสร้างใหม่นะครับก็มีอยู่ประมาณ
ใบคะน้าครับ
หนึ่งพัน กิโลเมตร ส่วนอีก สี่หมื่นเจ็ดพัน นั้นเนี่ยจะเป็นการปรับปรุงเรียกว่าซ่อมแซมปรับปลูกอะไรพวกนี้เล็กๆน้อยๆเพื่อให้คืนสภาพเดิมนะครับทั้งหมด สี่หมื่นหกพัน กิโลเมตรนั้นทำอยู่ตลอดครับ
กลับมา
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
แกงส้มครับ
นั้นก็จะมีการซ่อมแซมพวกนี้อยู่ตลอดเวลานะครับอันนั้นก็คือส่วนของ
เลเซอร์มาหน้าลอกเต็มหมดแล้ว
ถนนหนทางที่เป็นทางหลวงแผ่นดินกับทางหลวงชนบทอีกอันหนึ่งที่อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนก็คือในเรื่องของมอเตอร์เวย์นะครับมอเตอร์เวย์ซึ่งในช่วงเทศกาลนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนที่เดินทางไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปภาคเหนือนะครับก็จะเจอปัญหารถติด
โอเคครับ ก็ไม่มีอะไร โอเคไงฝันดีกันทุกคนนะครับ
เป็นสิบกิโลนะครับ
คุณนาย
ขณะนี้นั้นทางกระทรวง